สรุปกิจกรรมเด่น สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอ พช.เมืองพัทลุงเยี่ยมครัวเรือนเปราะบางบ้านนางคล่องเขียดคง ได้รับงบสร้างบ้านจากโครงการ สร้างบ้านให้ผู้ยากไร้
พช.เขาชัยสนประชุมคณะทำงานกองทุนแม่ของแผ่นดิน มุ่งพัฒนาฟื้นฟูชุมชนในระยะ 3 เดือน และยกระดับหมู่บ้านจาก B เป็น A จำนวน 2 หมู่บ้าน
พช.บางแก้วจัดพิธีสมโภชเงินขวัญถุงพระราชทาน3หมู่บ้าน เพื่อระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณสร้างขวัญกำลังใจและเสริมชุมชนเข้มแข็งป้องกันยาเสพติดอย่างยั่งยืน
พช.ป่าพยอม ลงพื้นที่ประเมินศูนย์เรียนรู้โคกหนองนา ตามเกณฑ์ 5 ด้าน 20 ตัวชี้วัด ครอบคลุมพื้นที่ ผู้คน ผลิตภัณฑ์ การตลาด และการบริหารจัดการ
พช.ปากพยูนมอบบ้านห่วงใยจากใจ GLO งบ 200,000 บาท เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตและสร้างความมั่นคงด้านที่อยู่อาศัย พช.ป่าบอนจัดกิจกรรมยกระดับการสร้างประสบการณ์การท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์บนทุนวัฒนธรรมและวิถีชีวิตสู่ความยั่งยืนณพื้นที่ชุมชนบ้านหลัก10หมู่ที่ 5 ตำบลหนองธง
พช.ศรีนครินทร์ร่วมงาน Creative Fest ในผืนป่าและฟาร์มสุขที่บ้านนาปี 3 โชว์ผ้ามัดย้อมท้องถิ่นกระตุ้นเศรษฐกิจและเสริมภาพลักษณ์จังหวัดพัทลุง พช.ตะโหมดติดตามการดำเนินงานโครงการแก้ไขปัญหาความยากจนบ้านหัวช้างตำบลตะโหมดกำชับให้มีการดำเนินการตามแนวทางที่กำหนด พช.ศรีบรรพตจัดโครงการยกระดับการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์และประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวเพื่อเพิ่มมูลค่าบ้านป่าตอหมู่ที่ 8 ตำบลเขาปู่
พช.กงราติดตามการดำเนินงานโครงการแก้ไขปัญหาความยากจนบ้านชรัตตำบลชรัตกำชับให้มีการดำเนินการตามแนวทางที่กำหนด พช.ควนขนุนประชุมกองทุนแม่ของแผ่นดิน สรุปผลการดำเนินงานวางแผนขับเคลื่อนหมู่บ้านสีขาว และคัดเลือกคณะกรรมการเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินอำเภอควนขนุน
สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัด
กลุ่มทะเลน้อยครับคว้ารางวัลชมเชย KBO รับโล่เกียรติยศและเงินรางวัล 20,000 บาท
พช.พัทลุงนำเสนอ PTRMS คัดเลือกหน่วยงานต้นแบบ CDC โชว์นวัตกรรมเพิ่มประสิทธิภาพการพัฒนาชุมชนและคุณภาพชีวิตประชาชน
พช.พัทลุงเสริมศักยภาพผู้นำอช.ประชุมเชิงปฏิบัติการจัดทำโครงการริเริ่มสร้างสรรค์ตามภารกิจผู้นำอช.
พช.พัทลุงจัดมหกรรมภูมิปัญญาแก้จนคนเมืองลุงพัทลุงมหานครแห่งความสุขเน้นแก้ปัญหาความยากจนยกระดับคุณภาพชีวิตอย่างยั่งยืนมีกิจกรรมถ่ายทอดความรู้เสวนานิทรรศการอบรมอาชีพการประกวดอาหารปลอดภัยและบูรณาการทุกภาคส่วนสร้างชุมชนเข้มแข็ง
พช.พัทลุงจัดประชุมพิจารณากลั่นกรองการประกวดผ้าลายพระราชทาน ผ้าลายศิริราช พัตราภรณ์และงานหัตถกรรมระดับจังหวัด มีผู้ประกอบการส่งผ้าเข้าประกวดรวม 138 ผืน ผ่านเข้ารอบระดับภูมิภาคจำนวน 18 ผืน
พช.พัทลุงจัดประชุมคณะกรรมการแก้ไขปัญหาด้านสังคมความยากจนและสุขภาพจังหวัดพัทลุงขับเคลื่อนงานแก้จนแก้ปัญหาเรื่องที่อยู่อาศัยและยกระดับคุณภาพชีวิตกลุ่มเปราะบาง
จังหวัดพัทลุงรับรางวัลเลิศรัฐสาขาการบริหารราชการแบบมีส่วนร่วม ประเภทรางวัลสัมฤทธิ์ผลประชาชนมีส่วนร่วมจากโครงการแก้จนคนเมืองลุงปันสุขคนเปราะบาง คนเมืองลุงเราไม่ทุ่มกัน
พช.พัทลุงร่วมงานวันพัฒนาชุมชนครั้งที่ 14 รับรางวัลเชิดชูเกียรติข้าราชการที่เกษียณอายุราชการข้าราชการดีเด่น รางวัลชมเชยโครงการดิจิทัล 4.0 ปี 2568 ร่วมแสดงความยินดีกับผู้นำเครือข่ายและบุคลากรมการพัฒนาชุมชน
และรับรางวัลชมเชยพร้อมเงินรางวัล 10,000 บาท ในการประกวด CDAI Creator